อายุเท่าไหร่อายุห้าหกหรือเปล่า
ใช่ห้าหกนี่แน่นยังแน่นอยู่เลยนะพี่ห้าหกอ่ะ
อือกูบีบคอเลย
สวัสดีทุกคนนะครับผมก็เฮียทุกคนแม่งเจอสาวชลบุรีเฮียแม่ง โคตรเดือดแต่เฮียเอาเรื่องคือแบบได้เอ่อไอจีเดี๋ยวไปทุกคนได้ไอจีพี่เขามาแบบ ใครไม่ดูนี่พลาดเลยแบบจบอะคือแบบมีนงมีนัดกันแบบ ตามหามานานเลยครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ subscribe ก่อนนะทุกคนโอเคไปดูกันเลยแม่งเอาเรื่องเอาเรื่องจริงคนเนี้ยบอกเลย ไม่ดูพลาด พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรอะ
ไกลไป
พี่
อยู่ชลค่ะอยู่ชลชลบุรี
เย้ยอยากไปเที่ยวทะเลเว้ยอยากไปบางแสน
เฮ้ย เราก็อยากไปเที่ยวกำแพงเพชรเหมือนกันแหละ
เอ้ยบางบางแสนมีอะไรดีเนี่ย
อะไรนะ
บางแสนมีอะไรดีป่ะพี่
เอาไงเธอ บางแสนก็ต้องพี่แล้วแหละ
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่น
อ้าวจริงจัง
เดี๋ยว
งานรถก็
เดี๋ยวกุญแจรถกูอยู่ตรงไหนวะ
นี่กุญแจรถ
<laughs> พอดีฉีดวัคซีนครบแล้วด้วยอ่ะจะไปอยู่สักสี่ห้าปีอ่ะ
ครบเหมือนกันแล้วอะดิเออ
หมายถึงหมายถึงฉีดวัคซีนครบหรือว่าครบกับผม
จะให้มันเป็นแบบไหนดีอะ
แบบที่สองได้ปะล่ะเอ้ย
ไอเราก็พูดไปเฮ้ยคิดจริงขึ้นมาทำไงอะ
อ้าวอ้าวเด็กเด็กก็คิดจริงนะพี่เด็กก็คิดจริงนะพี่
ตูด้านนะ เดี๋ยวนั่งสองแถวไปเลยพรุ่งนี้กำแพงเพชรอะแค่ปากซอยบอกเลย
อ่ะ เออเออเออ
เดี๋ยวแบกเต็นท์ไปด้วยแต่กางเต็นท์พอดี
เออ มามาเที่ยวไอ้นี่ไว้พี่มาเที่ยวงานนพพระกำแพงเพชรอะมันกำลังจัดงานเลยเนี่ย เก้า
จะไปเที่ยวงาน
เก้าวันเก้าคืนน่ะ
แล้วให้นอนไหนอะไม่มีที่นอนนะเนี่ย
โอ้ห้องผมเนี่ยโหเตียงยังใหญ่เลยอะ ดิ้นได้สบายเลยอะพี่
ชื่ออะไรชื่ออะไรถามวันนี้ไม่ได้รู้จักชื่อ
ชื่อไกด์ครับ
ไก่อุ้ยคล้องอะไรอะไก่กวางอะไรอย่างเงี้ยแบบกวางไก่
อือหื อ ไกด์กลางรู้สึกว่าตอนตอนแรกตอนแรกผมชอบไอ้ดีนะพี่ ตอนแรกผมชอบหมาผมไม่ชอบหมาแล้วผมชอบกวางซะแล้ว เอ้ยรักรักสัตว์สงวนซะแล้วกูเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
อายุยี่สิบ
ทำไมอ่ะ
กินเด็กเป็นอมตะเขาอะ
ก็ต้องลองดูของอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อที่เพื่อนพูดกันละกัน อืม
น้องเขาอายุยี่สิบอะ
ทำไมอ่ะพี่ยี่สิบก็รักเป็นนะพี่ หนึ่ง
เด็กก็แล้วเป็ นไหมพี่แต่เด็กคนนี้มันก็โตแล้วมาก
โตโตโตใหญ่แล้ว
มันบอกว่า
อืมโตใหญ่เอาการแล้วนะพี่ผมอ่ะ
ใหญ่เอาการเลยอ่ะ
ใช่ครับผมใหญ่เอากวางเอ้ยเย้ยเอ้ยใหญ่เอากะเอาเอาการ
ล้างด้วยพี่อ่ะ เออ
อันอันนี้พี่นั่งนั่งกินอะไรอ่ะ
คิดว่านั่งกินอะไรอ่ะ
กินเหล้ากินเบียร์
เออกินเหล้ากินเหล้าเอาชน
โอ้ย โอ
ชน้วัยรุ่นชน
ยเห็นดูดแล้วกูอยากดูดด้วยเลย
อยากดูอะไร
พี่ดูดอะไรอยู่อ่ะ
ดูดูบุหรี่
ดูดบุหรี่โอ้โห ผมไม่ชอบดูดบุหรี่ตรงๆขอดูดต่อจากปากพี่เลยได้ไหม
ไอเด็กคนนี้มันร้าย
ไอพี่คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ไอเด็กคนนี้มันร้ายว่ะ
นิดหน่อยแหมอยากมีเมียเป็นรุ่นพี่
อยากมีเมียเป็นรุ่นพี่ซะแล้วไงล่าสุดอยากมีเมียเป็นรุ่นพี่ซะแล้ว
<laughs> เอาความฝันผมตั้งแต่เด็กเลยอะ
จะรอรุ่นพี่ซะแล้วไง
ใช่ใช่ครับผมอยากมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ไออันอันนี้พี่ครับพี่พี่แบบอยู่อะไรอยู่บ้านอยู่หอด้วย
อยู่หอครับหอ
หอใครครับ
ฮะ
หอใครเอ่ย
หอพี่หอพี่
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนมานั่งเล่น
อ๋อ หอว่างไหมหอหอว่างไหม
กว้างสุดอะ
ว่างสุด
ต้องอันนี้ต้องลองมาดูเองเหรอ
อื้อหือผมจะไปสำรวจทุกซอกทุกมุมเลยพี่
Welcome welcome
welcome นี้ welcome ชลบุรีใช่ไหม
Welcome to my room
ถ้าพี่เขาชวนขนาดนี้กูไม่ไปมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะ
หากุญแจรถมาเลยใช่แล้วแหละกุญแจรถมา
<laughs> โอเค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  อันนี้อันนี้พี่แบบ ทำงานหรืออะไรพี่
เรียนครับเรียน
อ๋อเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
โลจิสติกและ supply chain
อ๋อ อืมอืมอืม กูเบื่อแล้วเออกำแพงเพชรทำไมกูเกิดผิดที่วะเนี่ย
มันก็ไม่ไกล มันก็ไม่ไกลหรอกแค่กำแพงเพชรเอง
นะ กี่ชั่วโมงวะนั่งรถกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
มันไม่ไกลหรอกแป๊บเดียว
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เอาวาเลนไทน์นี่ได้ได้ได้สักดอกยังพี่
ได้สักดอกอะไรอ่ะไม่มีแฟนกับเขาจะหาที่ไหนได้สักดอกอ่ะ
ผมจัดให้ไหม
สักดอก
อื้อหือหลายเลยหลายเลยไม่สักดอก รุ่นรุ่นพี่แล้วผมจะให้เป็นช่อไปเลย
ขอแบบช่อใหญ่
ก็ ใหญ่ ใหญ่เลยใหญ่เลยแหละ เอาแบบ
ๆขนาดนั้นเลย
โอ้ยกูอยากให้เห็นกับตาจริงๆ
ไอเรามันก็ไซส์อย่างเงี้ยไอเรามันก็เป็นคนไซส์อย่างเงี้ย
อ้าวเหรอไม่ไม่รู้ดีแหมก็อืมผมแบบเป็นคนแบบไม่อยากจะพูดไปไงพูดไปกลัวจะไม่เชื่อมันต้องเห็นกับตาอะไรประมาณนี้ไง อืมอย่ากัดปากอย่ากัดปากสิพี่
อ้าว
<laughs> อย่ากัดปากสิ อันนี้เข้าเข้ามาเล่นทุกวันไหมพี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพิ่งจะมาเล่นวันเนี้ยมาปั่นวันนี้เฉย เขามาปั่นเลย
อ๋ออ๋อเว้ยเฮ้ยเจองานดีถ้ากูเนี่ย ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเลย
มี warp ไหม
มีอืมเอาเอา เค อาร์ ไอ ได้ตะกอศูนย์ศูนย์หนึ่ง
warp อะไร warp ไอ จีเหรอ
ครับ
นี่อะไรนะ
เค อาร์ ไอ underscore ศูนย์ศูนย์
เอเอ็มฟอร์มาดีกว่า
โอเคพี่พิมพ์
ของพี่ของพี่มันสั้นนิดเดียวมันไม่ได้ยาว
อ๋อของผมยาว ได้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 อันนี้อันนี้อันนี้แบบ พี่นอนตอนไหนอะ
พี่นอนดึก
นอนดึก
ตีสองตีสามหนุ่ม
เจ็ดโตโหตีตียันว่างเลยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่ว่างพรุ่งนี้พี่ฝึกงาน
อ้าวอ้าวฝึกงานเหรอ
ใช่ใช่พี่อยู่ปีสี่
โอ้ยเจาะหูเหมือนกันเลยว่ะพี่
เจาะยันจมูกอ่ะแต่แค่ไม่ได้ใส่จิวเฉย
อ้าวเหรอผมใส่ให้ไหม
มา ใส่ให้ถูกนะ ใส่ไม่ถูกนี่แย่เลย
อ่า โอ้โหพอดีเป็นคนใส่สักห้องเลยอะ อย่าว่าอย่าอย่าพูดว่าใส่คล่องเลยใส่ใส่จนชำนาญ
มันต้องใส่ให้ตรงรูนะเว้ย
ไม่มีพลาดไม่มีพลาดรุ่นเนี้ย
ใส่ไม่ตรงรูเจ็บนะ
ไม่มีพลาดบอกเลยรุ่นเนี้ย มิด
ไอ้เหี้ยกูเลยอย่างชอบ
มิดมิด
มิดเลยหมายถึงว่าติดตรงหูมิดเลย
ใส่ที่อะมิดเลย โอ้ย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 กูจะได้เมียในเอซ่าแล้วว่ะ วันนี้อย่างชอบเอ้ยพี่สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ให้ถ่าย
เดี๋ยวขอดูรูปสิ โอ้โหหุ่นใช้ได้เลยอะเนี่ยประมาณไม่เกินร้อยหกสิบห้า
เฮ้ยเป๊ะจัดร้อยหกห้า
รางวัลรางวัลรางวัล
มาเอา
มาเอาเอาเอาอะไร
มาเอารางวัล
อ๋อ อุ้ยคิดไปสักไก่อะเว้นวรรคยาวอะ อย่าเว้นวรรคบ่อยนะพี่ อืมเด็กมันแบบสมองมันคิดไปไวอะ
เด็กสมองไม่คิดได้ไวด้วย
ใช่อย่างอื่นก็ไวไม่ใช่แค่สมองคิดไปไว
คุณจะอยากรู้เลยอะไรไวบ้าง
แต่อย่างเช่นปากไว
อืมอยากเช่นปากไว
ครับผม เอ้ยอันนี้พี่ชอบอะไรไอ้อะไรแก้วไอ้เนี่ยมันอะไรนะตัวอะไรนะหมีอ่ะ
ฮะ
แก้วพี่นี่มันเป็นหมีไอ้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
กูมากูมาคุ
เออพี่ชอบคุมะเหรอ
ไม่ได้ชอบกูมา
ชอบเลยอ่ะ
ชอบเองอะได้เปล่า
อืมกูต้องได้เมียแล้วไหมคืนนี้กูต้องได้เมียแล้วไหม
เออ กูก็แชร์ต่อกูแชร์ต่อมา
อืมอืม ถ้ากูรู้
ชอบเองได้เปล่า
เข้ามาแล้วกูเจองานดีงานเนียนขนาดนี้นะมึงเอ้ยกูเข้ามานานแล้วเนี่ย
หาเอง
นี่ฟอฟอไปใจรับเปล่าวะ
เปิดสาธารณะอยู่แล้วฟอร์มมาได้เลย
อ๋อผมก็อยากเปิดเหมือนกันนะ
ปกติก็ไม่เปิดหรอกเนี่ยเปิดเปิดเพื่อเองเลยเนี่ยเปิดเมื่อกี้
อ้าวเหรออืมผมก็อยากเปิดเหมือนกันเลยตอนเนี้ย ไม่ได้เปิดสาธารณะนะเปิดห้องนะ
ไม่ต้องเปิดห้องหรอกเนี่ยมาห้องพี่ก็ได้ ไม่เสียตังค์เลย
โอเคพี่ไปแล้วนะผมอะไร พี่พี่เขาชวนขนาดนี้เนี่ยกูจะอยู่ทำไมเนี่ย อืม
กูชอบแดกกุ้งด้วยเรื่องของเรื่อง
เด็กอะไรนะพี่เด็กท่อม
อะไรนะ
เด็กอะไรนะเด็กท่อม
นี่กินเหล้ากินเหล้า
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าท่อมซะละ
ใช่พี่มันทรงท่อมหมอวัยรุ่นวัยรุ่นพลังใบอะไรอย่างงี้
อ๋อเปล่าเขาว่ากินท่อมมันอึดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ไม่กินท่อมนานๆนานๆที
อ๋ออึดไหมพี่
ฮะ
อึดไหมกินท่อมอ่ะ
อึดไหมอ่ะอึดนะ
อึด หมายถึงว่าทำงานอึดใช่ไหม
ใช่
อ่า
ทำงาน บอกเลยกินท่อมมาเนี่ยทำงานอึดไม่ปวดลงปวดหลังเลย
อื้อหือปวดเอวแทน
คนที่มันมอนว่าให้เอายังไงดี อายุเท่าไหร่อายุห้าหกหรือเปล่า
<laughs> ใช่ห้าหกนี่แน่นยังแน่นอยู่เลยนะพี่ห้าหกอ่ะ
อือกูบีบคอเลย
อู้
กูจะจับบีบคออย่างเงี้ย
เออเออ ไอพี่คนนี้ดิไอพี่คนนี้ดิมึง
กูจะกดแบบ น้องห้าหก กูจะกดให้หมอนเลยกูจะกดลงหมอนให้หมด
อืมไอพี่คนนี้มันอยากลองของเด็กซะละ
เปิดมาสี่เก้านี้ไล่กลับเลย
กูเอ้ยกูเอ้ยกูเอ้ยพี่เอ้ย อยากจะโชว์จริงๆเลยอ่ะอืม อันนี้อยู่อยู่กันกี่คนเนี่ยพี่
อยู่กันสามคน
สามผมไปผมไปอีกคนนึงจะได้เป็นสี่จะได้ครบคู่
สี่เลยสี่คนเลย
สี่สี่ใช่ใช่สี่ยับอ่ะ
เรามันก็เป็นซะอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็อยากเห็นพี่ยิ้มได้แค่นั้นเอง
มึงจะให้กูจบยังไง จบไม่ได้ คนชอบโฆษณาอะไรไม่อยากรู้
โอ้ใส่เหล็กซะด้วยเมื่อไหร่จะได้ใส่ลีอ่ะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าเราจะได้ลีเกี่ยวกันแล้วนะพี่
ใช่ สีอะไรดีสีอะไรดีใส่ดีคู่เลยดีไหม
สีเหยเอ้ยสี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 
สีเขียว สี เอาเงี้ยควรเลยค่ะก็ทีเนาะ
สีน้ำเงิน
พวกมึงเด็กโกโลโกโส
นี่
ฟันขับโบ โหดทีตอนที่พวกกูโบ ตอนทีตอนนี้เพื่อนกูโบ
เอ้ยเอ้ย
โบ ตาโบ
อ๋อตาโบ โอ้ย ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดี มันจะแค่ไหนกันเชียวมันจะแค่ไหนกันเชียววะ
ลองได้นะครับ
นี่แหละคำนี้ที่ต้องการเลยพี่รอมานานละ
เราจะไม่ทำอะไรหรือเปล่าเราเราอยากตัดได้นะ
เปล่าผมก็ไม่มีอะไรทำช่วงเนี้ย อืมพอมีอะไรให้ผมทำไหม
ก็มีนะก็ลองมา
พอดีทำนานด้วยอะเดี๋ยวไอ้ที่สำคัญเนี่ย
ได้ทำทั้งวันเนี่ยบอกเลย
สเปคกูจังเลยสเปคกูเลยเนี่ย
แล้วกวางมันสู้ไงแล้วกวางมันไม่หยุด
ไอ้ แม่อยากขี่กวางแล้ว ยังไม่รู้จักคำว่ากวางเหลียวหลังเลยทุกวันเนี้ย
ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ชื่อไก่ครับ
ไกด์กวางเลย
มันเข้ากันได้เลยนะชื่อเราอะ
ต้องเราต้องลองดูว่ามันจะเข้ากันได้หรือเปล่า
ก็แรกๆก็จะแบบอืมไม่ค่อยเท่าไหร่
มันก็อาจจะเจ็บหน่อย
อืมใช่หลังๆเดี๋ยวมันก็อืม
โอ๊ยใจคอไม่ดี
เอ้ยเอ้ยอยาก
อะไร เยี่ยมเลยหู หูเหียง
อ่า
เอาเพื่อนไหนอ่ะ
เบื่อแล้วเว้ยนั่งจนปวดหลังเนี่ย
อะไรนะ
นั่งจนปวดหลังแล้วเนี่ยเบื่อแล้วเนี่ยผมอะ
มานอนก็ได้เนี่ยมานอนห้องพี่ก็ได้ถ้านั่งจนปวดหลังแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
เออเดี๋ยวจะปวดเอวแทน
อือหือ
เก็บสะโพกไปโยกกับพี่ก็พอแล้วจริงๆ
โอ้ อืมกูจะจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยเชียวรุ่นเนี้ย
อืมกูอยากโดนชุดใหญ่ไปกับพี่ โอ้ยเหี้ย น้องบอกจะสั่งชุดใหญ่ไฟกระพริบกูอยากโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบว่างเลย
อืม
บอกห้าหกมาสี่เก้า เออบอกห้าหกเนี่ยมาถึงสี่เก้ากูไล่กลับห้องเลยนะไล่กลับกำแพงเพชรไปเลย
เดี๋ยว
เริ่มเลย
เดี๋ยวพี่จะบอก
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกว่าไอ้เหี้ยกำแพงเพชรมันก็ใหญ่จริงนะเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ อืม
กำแพงเพชรมันก็ใหญ่ใหญ่จริงหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยปากว่างไหมปากว่างไหมปากว่างไหม
ตบเข่าฉาก
เป่าปากว่างไหม ลองลองลองเอาอะไรไปอมเล่นหน่อยปะล่ะ
ออกกำลังกายมาดีๆแล้วบอกเลยดีกวางมันไม่พัก
ตามหามานานรุ่นเนี้ยตามหามานานรุ่นที่สู้อย่างเงี้ย ถึงสามชั่วโมงไหม ถึงสามชั่วโมงไหมพี่
พี่ให้เลยตีสี่ตีห้าตีหก
ตีสี่ตี
ตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยยันเช้าสว่างคาตาฟ้าเหลืองกันเลยทีเดียว
นี่แหละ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 
ฟ้าเหลืองกันเลยทีเดียวใช่ปะ โอ้ล้างหน้าไข่ไปเลย
ได้ได้ได้
เหี้ยเราเหมือนน้องจะชอบ ได้ นครชัยแอร์มาเลยลูก
อืม
นครชัยแอร์มาเลยลูก
กูตามหามาโคตรนานเลยคนแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
ดังข้างล่างโวยข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
ข้างล่างเมื่อวานกูจะบอก
คอก็เนียนเหมือนกันนะเนี่ย
มึงแดดหนักกว่า อะไรนะ
คอก็เนียนเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรพูดอะไรเราพูดอะไรเราไม่ค่อยได้ยินเลย
คอก็เนียนเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน
ทุกส่วนเลย
ต้องดูใกล้ๆเหรอ
เนียนทุกส่วนเลยไหม
ต้องมาดูใกล้ๆ
อยากจะดูแบบแนบชิด
เจอทีจับบีบเองอะ
ต้องให้ได้อย่างนี้สิพี่ ขาชุดขาชุดขาชุด
แต่นั้นไม่ใช่บีบคอนะบีบหาง
กูชอบ กูไม่เจอมานานแล้วคนแบบเอ้ยไม่ใช่ ชลบุรีก็ไม่ใช่ย่อยไปนะเนี่ย
ก็ก็เจอได้อะ
ถือว่าเป็นงานถือว่าเป็นงานอยู่
ให้เพลง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมออกไปฟอพี่ดีกว่าวะ
โอเคได้
ของเรื่องงานดีอย่างแกแม่งปล่อยไว้ไม่ได้ว่ะพี่ผมว่า
ก็ลองลองส่องดูลองลองส่องดู
ได้ได้ได้ยอแต่ส่องเลยกูจะไปสวบด้วยแหละ
โอเค รอรอรอสวดเลยอะ
เออโอเคครับผม
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคน โอเค อี พี นี้บ๊ายบายทุกคน